ครับซึ่ง เป็นมงคลชีวิตที่ที่สุดของชีวิตนะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับที่ ได้ให้ความไว้วางใจกับผมนะครับ เข้าไปทำหน้าที่ ในวันนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะครับด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ แล้วก็ ดำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็ ยึดประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติเป็นหลักครับ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือคุณธนกร วังบุญคงชนะนะคะ รัฐมนตรีคนใหม่นะคะรัฐมนตรีว่ารัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะคะ
ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณธนกร วังบุญคงชนะนะคะรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกคนใหม่นะคะที่ได้รับการโปรดเกล้า ประกาศผ่านราชกิจจาในช่วงวันนี้นะคะให้เป็นเป็นหนึ่งในสามรัฐมนตรีคนใหม่ของคณะรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะคะซึ่งคุณธนกรนะคะได้รับการแต่งตั้งเป็นหนึ่งในสามของรัฐมนตรีคนใหม่ในช่วงปลายรัฐบาล พลเอกประยุทธ์นะคะที่จะหมดวาระในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะคุณผู้ชมนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ สำหรับ วันนี้นะคะเมื่อเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะก็มีรัฐมนตรีที่เข้าเดินทางเข้าไปยังตึกสันติไมตรีนะคะเพื่อทำการถ่ายภาพประจำตัวรัฐมนตรีนะคะก็คือคุณสุนทรปานแสงเดือนนะคะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง เกษตรและสหกรณ์ค่ะจากนั้นคุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์นะคะรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการ รัฐมนตรีช่วยว่าการมหาดไทยนะคะที่เป็นรัฐมนตรีคนใหม่ที่รับการโปรดเกล้า ประกาศผ่านราชกิจจาเมื่อวานนี้นะคะก็เดินทางมาเป็นคนที่สองโดยที่คุณนฤทธิ์นะคะก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนเลยนะคะ แต่พร้อมที่จะเดินเดินเข้าไปยังตึกสันติไมตรีเพื่อทำการถ่ายภาพ ประจำตัวคณะรัฐมนตรีค่ะ จากนั้นก็เวลาเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะคุณธนกร วังบุญคงชนะนะคะ รัฐมนตรี ประจำสำนักนายกคนใหม่นะคะหนึ่งในสามรัฐมนตรีคนใหม่ก็เดินทางเข้ามายังทำเนียบรัฐบาลค่ะพร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสั้นๆนะคะคุณผู้ชมว่าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะที่ได้รับการโปรดเกล้าเป็นรัฐมนตรีในครั้งนี้นะคะเป็นรัฐมนตรีในช่วงปลายรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะคะพร้อมพร้อมที่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะคุณผู้ชม สำหรับคุณธนกรนะคะคุณผู้ชมก็ เคย มีตำแหน่งนะคะเป็นก่อนหน้านี้เป็น โฆษก ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก่อนที่จะได้รับการ คุณเดียวทัญญาบุญนาคนะคะลาออกจาก จากพรรคพลังประชารัฐพร้อมกับลาออกจากสสพรรคพลังประชารัฐนะคะก็คุณธนกรวังบุญคงชนะก็ได้เป็นสสบัญชีรายชื่อนะคะ ในลำดับถัดมาค่ะ และในในช่วงเดือนสิงหานะคะที่คุณธนกรได้รับ ได้เป็นสสบัญชีรายชื่อค่ะคุณผู้ชม จากนั้นในเดือนพฤศจิกายนนะคะสามสิบพฤศจิกายนเมื่อวานนี้นะคะก็มีพระราชโองการโปรดเกล้านะคะให้คุณธนกร วังบุญคงชนะเป็น รัฐมนตรีประจำสำนักนายกอีกหนึ่งตำแหน่งค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยว รัฐมนตรีทั้งสามท่านหลังจากที่ถ่ายภาพประจำตัว รัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีครั้งนี้นะคะก็จะ เดินทางไป เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในวันนี้ค่ะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ก็หลายฝ่ายนะคะก็รอ ที่จะ ชมหน้าของ ท่านรัฐมนตรีทั้งสามท่านนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะ การปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ของพลเอกประยุทธ์นะคะก็นับว่าเป็นการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งที่ห้าค่ะเป็นการแทนตำแหน่งที่ว่างลงนะคะของคุณธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะแล้วก็คุณ นิพนธ์บุญญามณีค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะที่ ได้ลาออกไปก่อนหน้านั้นค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมรออีกสักครู่หนึ่งนะคะก็จะมีสามรัฐมนตรีเดี๋ยวเราจะได้เห็นหน้าสามรัฐมนตรีแบบชัดๆนะคะก่อนที่จะเดินทางไป ที่ เพื่อเข้าเฝ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะในโอกาสที่จะ ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีทั้งสามตำแหน่ง ที่ได้รับการโปรดเกล้าในวันนี้นะคะในเมื่อวานนี้ เดี๋ยว นะคะเดี๋ยวใกล้จะมาแล้วนะคะ เข้าได้นะคะ
กินได้เลย
เรียกอะไรครับ
กินได้แล้ว ได้เขาที่กดที่ฟังเลย
อีกสักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชม
ผลที่ขออนุญาตนะ
ได้ได้แต่ว่าบังบอกได้นะ บอกได้เลย ตรงผอยืนอ่ะ นะคะคุณธนกร วังบุญคงชนะนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะคุณผู้ชม เดินออกมาให้สื่อมวลชนถ่ายภาพนะคะพร้อมกับคุณ สุนทรปานแสงเดือนนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะพร้อมกับคุณนฤทธิ์ ขำนุรักษ์นะคะรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวง มหาดไทยค่ะซึ่งทั้งสามท่านนะคะได้รับการโปรดเกล้าการผ่านราชกิจจาเมื่อวานนี้นะคะ ค่ะ ด้านซ้ายเป็นคุณสุนทร ปานแสงเดือนนะคะตรงกลางเป็นคุณธนกร วังบุญคงชนะแล้วก็ ด้านซ้ายเป็นคุณ นฤทธิ์ ขำนุรักษ์ค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลในตอนนี้นะคะหลังจากที่สามรัฐมนตรีนะคะถ่ายภาพประจำตัว รัฐมนตรีเป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะพลเอกประยุทธ์ก็จะนำสามรัฐมนตรีทั้งคุณธนกร วังบุญคงชนะคุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์ แล้วก็คุณสุนทรปานแสงเดือนนะคะเข้าเฝ้า เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะนำรัฐมนตรีที่ทรงโปรดเกล้าโปรด โปรดเกล้าทั้งสามตำแหน่ง แต่งตั้งใหม่นะคะเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ที่ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตาม The Standard ค่ะวันนี้สวัสดีนะคะ